สวัสดีครับ ฟุตบอลลีก2เยอรมันที่นำมาหยิบมาพูดถึงอีกคู่หนึ่งนะฮะก็แข่งขัน 6 โมงเย็นเช่นเดียวกันครับแอสเกเบียเกเอานะฮะพบกับซานเฮาเซ่นครับภาพรวมๆครับเอา ได้เปรียบเล็กน้อยนะฮะในฐานะเจ้าบ้านครับเอาอยู่ที่8นะฮะก่อนที่จะหนีโควิดกันไปฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีฮะ5นัดหลังชนะ1เสมอ1แพ้3อย่างไรก็ตามฮะจุดเด่นของเอาในซีซั่นนี้ฮะคือเกมในบ้านฮะ12 เกมนะครับชนะ8เสมอ3แพ้แค่1เองครับเหนียวแน่นมากเล่นในบ้านเล่นได้แต้มตลอดขณะที่ซานเฮาเซ่นครับไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะฮะ6นัดก่อนที่จะ หนีโควิดไปนี้ก็ไม่ชนะใครครับแถมโดนไปถึง12ประตูนะแมวส่องกล้องดูแล้วครับ นอกบ้านของซานเฮาเซ่นก็ย่ำแย่นะฮะชนะ2เสมอ5แพ้5มาเจอเอาซึ่งในบ้านเอาเหลือเกินนะฮะ มองว่าเอามีแต้มแน่ครับเพียงแต่ว่าจะเสมอหรือชนะเท่านั้นดูแล้วน่าจะชนะด้วยซ้ำครับคู่นี้ครับทีเด็ดเลยครับเอาครับ จะทุบซานเฮาเซ่นได้ครับผม